สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Channel Jumped ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีว่า ถ้าเราติดบัฟอู้งานเนี่ย เราจะทำยังไงดี บัฟอู้งานเนี่ย มันก็จะเป็น buff ที่เกิดจากการที่เราเข้าไปในกิจกรรมครับ อย่างเช่นกิจกรรมพวกนี้ครับ ปกป้องหมู่บ้าน ศึกซอเลียน พิทักษ์เซาเทิร์นฟอนต์พวกนี้ครับ กิจกรรมประจำวันพวกนี้ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราไปยืนเฉยๆเนี่ย เราจะติดบัฟอู้งานตรงนี้ บุคคลอู้งาน บุคคลที่อู้งานจะห้ามเข้าร่วมกิจกรรมครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เข้าไม่ได้ มันก็จะแจ้งว่าไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ก็คือทำไมถึงติดก็เพราะว่าเราไปยืน AFK ในกิจกรรมนานเกินไปครับ นานที่ว่าเนี่ยน่าจะประมาณ 5 นาทีได้ ถ้าเราไม่กระดุกกระดิกเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย เราก็จะติดบัฟนี้ พอติดปุ๊บเราก็จะเข้ากิจกรรมไม่ทันครับ วิธีการแก้เนี่ยก็คือ ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้เมนู แล้วก็ เปลี่ยนตัวละคร <laughs> เอาตัวอื่นเข้ามาเล่นแทนครับ แต่ว่าตัวนั้นนะควรจะเป็นตัวที่ กิจกรรมเนี่ย มันจะ เขาเรียกอะไร จำกัดเลเวล เราก็ควรจะมีตัวที่เลเวล 90 ขึ้นไปเนี่ยสัก 2 ตัว เวลาที่เราโดนอู้งานอีกตัวหนึ่งโดนอู้ปุ๊บเปลี่ยนตัวเลย เอาตัวนี้เข้าไป รับรางวัลแทน เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะส่งของไปคืนยังไงครับ ก็เราจะคืนกันเป็นของเนาะ เพราะว่าเนี่ยพอลงกิจกรรมครบปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นล็อกสีแดง ล็อกสีแดงคือไม่สามารถใส่คลังได้ครับ เราก็จะต้อง แลกไปเลย คือเราจะต้อง แลกอันนี้ออกมาให้มันเป็นล็อกขาว ล็อกขาวมันสามารถเอาไปฝากคลังได้ แล้วก็ แลกปุ๊บแล้วก็ใส่คลังส่งคืน มันก็จะมีอย่างเดียวที่เราส่งคืนไม่ได้ก็จะเป็น เหรียญกิจกรรมรูปผลไม้ครับ อันนี้เราก็จะต้อง ทำให้ครบ 40 เหรียญหรือ 40 รอบ เราก็แลกไอ้พวกนี้ได้ หรือว่าเราเอา 10 เหรียญเนี่ยไปหมุนที่ตู้ที่ตู้กาชาครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ก็ไปเล่นตรงนู้นแล้วก็โยกย้ายกลับมา สำหรับการติดบัฟอู้งานเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้ออนไลน์ไว้ครับ มันจะไม่นับเวลานะ เราต้องมาออนไลน์เพื่อที่จะ ให้มันนับเวลาอู้งานครับ เราก็ต้องรอให้อย่างเงี้ย 10 นาที บัฟอู้งานจะมีเวลาประมาณ 10 นาที ครบ 10 ปุ๊บก็คือจบ สามารถเข้ากิจกรรมได้เหมือนเดิม แต่ทีนี้ ย้อนไปตะกี้นิดนึง ผมไม่แน่ใจว่า ชัวร์ไหม ที่ว่า เล่นเอาเหรียญรูปผลไม้สีทองมาเล่นแล้วเนี่ย มันจะ ได้เป็นล็อกขาวไหม ลองดูสิ B C A A B B C C โอเค ลองดูสิ อ๋อ มันได้เป็นล็อกแดงครับ ผูกมัด ID มีบางอย่างที่มันจะไม่ใช่ล็อกแดงก็คือ คิดว่าเป็นพวกบัตรพวกนี้ พวกนี้ ที่เราได้มาตะกี้จะเป็นนี้ครับ ก็จะเป็นล็อกขาว ส่วนพวกยาเนี่ยจะเป็นล็อกแดงหมดนะ เช็คก่อน เราได้ยาดวงจิตมาตะกี้ กับยานี้ จะเป็นล็อกแดงครับ ก็จะมีแค่พวกบัตรสุ่ม พวกเต่า พวกอะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นล็อกขาว นี่พวกเต่าพวกนี้ นี่ ใช่ดูตรงนี้ก็รู้ละ ก็คือเล่นยังไงก็จะมีสิทธิ์ได้พวกตะโก้พวกปีกอะไรอย่างงี้มาอยู่แล้ว ก็จะได้เป็นล็อกขาว แล้วก็ย้ายไปที่ตัวละครหลักเราได้ โอเค บัฟก็หมดแล้วครับ บัฟอู้งาน มันบอกไหม ไม่บอก เราก็เข้าได้เลย ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มาสั้นๆ สำหรับใครที่เกิดปัญหาว่า เอ๊ะ ตัวละครติดอู้งานแล้วมันจะจบกิจกรรมอยู่แล้วเนี่ย ทำไงดี ผมก็ มันเป็นวิธีแก้ที่ง่ายมากเลยนะ ผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน แต่มันก็จะมีข้อเสียคือ ถ้าเราอย่างพวกเหรียญรูปผลไม้สีทอง ถ้าเราเล่นไม่ครบ10เนี่ย มันก็จะแลกของไม่ได้ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แวะมาบอกสั้นๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ